เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในวันนี้นนท์ดวลเพลงชิงทุนได้สิ้นสุดวาระครองแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับรายการ ที่สร้างสถิติการเป็นแชมป์ยาวนานที่สุดสูงถึง 45 สมัย ในวันนี้ข่าวป้านีจะพาย้อนรอยเส้นทางแชมป์ 45 สมัยกันครับ เริ่มกันที่รายการดวลเพลงชิงทุน EP ที่ 995 เป็นครั้งแรกที่นนท์ได้ก้าวเท้าเข้าสู่เวทีประกวดร้องเพลง หลังจากร้างสังเวียนการถือไมค์บนเวทีมานานนับปี ในครั้งนี้นั้นถือเป็นการพบกับแชมป์2สมัยอย่างคุณบุปผาแก้วมีศรีหรือคุณผาอายุ 27 ปีจากจังหวัดนครนายก ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่เคมีเดียวกัน เนื่องจากทั้งคู่นั้นมีพื้นเพมาจากหมอลำด้วยกันทั้งคู่ และผลที่ออกมาเป็นทางนนท์ได้รับชัยชนะด้วยคะแนน 2-1 เสียง เปิดประตูสู่การเป็นแชมป์สมัยที่ 1 สะสมเงินรางวัล 5,000 บาท สมัยที่ 2 นนท์ถูกท้าชิงจากเด็กชายยอดกตัญญูน้องฟาดิน ชนแดนคอละไม อายุ 13 ปีจากจังหวัดชลบุรี ที่มีเป้าหมายการหาเงินปลดหนี้นอกระบบให้กับครอบครัว และส่งพี่ชายเรียนมหาลัย ในครั้งนี้นั้นเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีใครยอมใคร แต่ด้วยความต่างของอายุและประสบการณ์ ส่งผลให้นนท์เป็นฝ่ายชนะสะสมเงินรางวัล 25,000 บาท ถึงแม้ฟาดินจะแพ้แต่กรรมการก็ชื่นชมในหัวใจนักสู้ และเชื่อว่าสักวันฟาดินจะไปได้ไกลกว่านี้อีกมาก สมัยที่ 3 ผู้ท้าชิงคือคุณแปะไพวันโคตะเป อายุ 53 ปีจากจังหวัดสมุทรปราการ ที่อยากได้ทุนไปสร้างบ้านให้ภรรยาได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ซึ่งนนท์ชนะอย่างเอกฉันท์ด้วยคะแนน 3-0 เสียง สะสมเงินรางวัล 35,000 บาท ซึ่งกรรมการเองก็ชื่นชมทั้งคู่ที่สามารถร้องเพลงได้อย่างมีความสุข และทางนนท์เองถึงแม้จะร้องได้ดี แต่ก็ยังเค้นพลังเสียงออกมาได้ไม่สุด ซึ่งนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาของนนท์เลยก็ว่าได้ การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 4 ผู้ท้าชิงคือเด็กหนุ่มผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวในวัย 18 ปี จากจังหวัดปทุมธานี แม็กสันติกฤษณาการ ผู้อยากได้ทุนไปเปิดร้านอาหารตามสั่งให้คุณแม่ ซึ่งการแข่งขันเข้าขั้นสูสี นนท์อยู่ในช่วงปรับพลังเสียง ส่วนแม็กเองถึงแม้จะตื่นเต้น แต่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มสด ทั้งคู่แลกกันหมัดต่อหมัด ผลออกมานนท์ชนะด้วยคะแนน 2-1 เสียง สะสมเงินรางวัลรวม 55,000 บาท ซึ่งกรรมการเองก็ได้คอมเมนต์นนท์ว่าอยู่ในช่วงปรับเสียง มองเห็นแผลชัดเจน แต่มีความพัฒนา ส่งพลังเสียงออกมาได้ดีขึ้น และแม็กเองก็มีแววที่จะพัฒนาสู่การเป็นดวงดาวดวงต่อไป ในการป้องกันแชมป์สมัยที่ 5 ผู้ท้าชิงดีกรีตัวร้ายจากหมอลำวงใหญ่ ระเบียบวาทศิลป์ แบงค์ ดนตรีศรีกวนชา ผู้เติบโตภายใต้ชายคาเวทีหมอลำมาตั้งแต่เด็ก แต่เมื่อประสบสภาวะโควิด จึงออกมาทำงานส่งของ และอยากได้ทุนมาเปิดร้านขนมจีนสูตรคุณแม่ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นั้น ถือเป็นการแข่งขันที่มีเสน่ห์และน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการดวลกันระหว่างอดีตพระเอกและอดีตดาวร้ายศึกดาร์บี้แมตช์แห่งวงการหมอลำในครั้งนี้ ผลออกมาอดีตพระเอกเป็นฝ่ายชนะ3เสียงเอกฉันท์ถึงแม้ความเห็นกรรมการจะตรงกัน แต่คำชื่นชมในศึกครั้งนี้นั้นกลับชื่นชมทั้งคู่ที่เชือดเฉือนกันได้อย่างสนุกและไม่มีใครยอมใคร และนนท์เองยังต้องพัฒนาในด้านการเก็บเสียงและการใช้พลังอีก แต่ถึงกระนั้นกลอนลำจากเพลงบอกลาโทรมาก็ได้ที่นนท์ใช้ประกวด ก็สามารถสะกดคนฟังได้อย่างไม่มีที่ติ ในครั้งนี้นนท์สะสมเงินทุนเป็นรางวัลรวม 75,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 6 ผู้ท้าชิงคือคุณกอล์ฟกระจกรัฐขาวสะอาด ชาวจังหวัดราชบุรีวัย 27 ปี ผู้อกหักจากธุรกิจย้อมผ้าในเมืองหลวง ปัจจุบันกลับไปทำงานการเกษตรที่บ้านเกิด ผลการแข่งขันในครั้งนี้นนท์ชนะด้วยคะแนน 2-1 เสียง สะสมเงินรางวัล 85,000 บาท ซึ่งครั้งนี้เองจากเพลงสุดท้ายคืออ้ายเจ็บ คณะกรรมการได้บอกว่านนท์เริ่มเข้าใกล้คำว่าสุดเข้าไปทุกที เพราะนนท์สามารถดึงพลังเสียงออกมาใช้ได้เต็มที่มากขึ้น อีกทั้งเทคนิคที่ใช้ร้องก็ยังดีอีกด้วย สมัยที่ 7 ผู้ท้าชิงคือเบียร์วัชรพงษ์พินกร อายุ 24 ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ด เด็กหนุ่มสู้ชีวิตที่ drop เรียนมหาลัยจากภัยเศรษฐกิจ ซึ่งผลที่ออกมานนท์รักษาแชมป์สมัยที่ 7 ไว้ได้เช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้นั้น คณะกรรมการก็ได้ฝากข้อความกินใจให้กับเบียร์ว่า ถึงแม้ตอนนี้จะไม่ได้ศึกษาในระบบ แต่เบียร์กำลังศึกษาชีวิตทำเอาเจ้าตัวซาบซึ้ง ในส่วนของนนท์ไร้ข้อกังขา อีกทั้งยังได้รับคำชมว่าการร้องในครั้งนี้นั้นดูมีชีวิตชีวา สะสมเงินทุนไปกว่า 90,000 บาท สมัยที่ 8 ผู้ท้าชิงน้องฟ้า สุจีราศรีประเทศ จากกำแพงเพชร สาวน้อยรถแห่ที่อยากได้ทุนเพื่อปลดหนี้ครอบครัวในครั้งนี้ กรรมการเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า การแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่สมศักดิ์ศรี ฟ้ามีต้นทุนในด้านเสียงที่มีเนื้อเสียงที่ดี หากเพิ่มทักษะอีกนิด จะเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งส่วนของนนท์ยังคงรักษามาตรฐานได้ดี แต่ถ้าลดความกลัวที่จะผิดพลาดลง จะทำให้ในบางจุดของเพลงจะสุดกว่านี้ และผลออกมานนท์ชนะอย่างเอกฉันท์สะสมเงินรางวัลรวมแล้วกว่า 140,000 บาท ในการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 9 ผู้ท้าชิงคือคุณลูกเป็ดนิวัฒน์ยืนยง นักวิ่งมาราธอนแฟนซีที่พร้อมสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ที่มาชิงทุนเพื่อนำไปซื้อรองเท้าดีๆสักคู่ ที่เจ้าตัวจะใช้วิ่งเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในหมู่บ้าน และยังมีฝันที่จะสร้างโบสถ์อีกด้วย จากกรรมการการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งที่วัดกันด้วยแก้วเสียง แต่ในรอบนี้นนท์ทำได้ดีกว่า ส่วนคุณลูกเป็ดเป็นเหมือนศิลปินบนเวทีและในชีวิตจริง ทั้งวิธีคิดวิธีร้อง เล่นดนตรีเล่นกีตาร์ได้เอง สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาเพื่อให้กำลังใจทุกคนจริงๆ ซึ่งในครั้งนี้นนท์เฉือนชนะพร้อมสะสมเงินทุนไปแล้วกว่า 150,000 บาท และการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 10 ของนนท์ดวลเพลงชิงทุน ผู้ท้าชิงคือน้องฟ้าอนัญญาคนชม วัย 13 ปี เรี่ยวแรงสำคัญของครอบครัวที่อยากได้ทุนเพื่อซ่อมสังกะสีห้องน้ำที่บ้าน การแข่งในครั้งนี้ ผลก็คือนนท์เป็นผู้ชนะแบบเสียวสันหลัง เนื่องจากฟ้ามีเนื้อเสียงที่ดี ซึ่งกรรมการได้ชี้ให้เห็นจุดปรับปรุงว่า ความไม่มั่นใจอาจทำให้เสียงฟ้าเบาและสั่นในบางท่อน อยากให้ฝึกร้องให้มากกว่านี้ หาเวลาขึ้นเวทีบ่อยๆ นอกจากร้องเพลง ฟ้ายังสามารถ entertain ทุกคนบนเวทีได้ ส่วนนนท์เริ่มต้นมายังมีแกว่งบางคำ แต่หลังจากนั้นก็ตามเก็บรายละเอียดของเพลงทำได้ดีสมกับเป็นแชมป์ ซึ่งในครั้งนี้นนท์ชนะไปด้วยคะแนน 2-1 เสียง สะสมเงินทุน 160,000 บาท